สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ผมเชื่อว่าช่วงนี้หลายๆคนน่าจะได้รับชมโฆษณาของทาง HUAWEI อย่างในตัว Together in Just One Tap นะครับที่เป็นผู้ชายผู้หญิง สอง คน จับสมาร์ทโฟนมาแปะกับอุปกรณ์อื่นของทาง HUAWEI แล้วก็สามารถเชื่อมต่อกันได้นะผมเชื่อว่ามีหลายคนสงสัยว่าเอ๊ะมันสามารถทำงานร่วมกันแบบนี้ได้จริง ๆ หรือเปล่านะครับวันนี้เราจะไปหาคำตอบพร้อมกันนะครับ พร้อมแล้วก็ไปรับชมกันเลยครับ และตรงนี้นะครับก็คือเป็นอุปกรณ์ HUAWEI ทั้งหมดเลยนะครับ มีหลายรุ่นหลายอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือนะครับ มี โน้ตบุ๊ก มีแท็บเล็ตนะครับ มีหูฟัง มีสมาร์ทวอชรวมถึงนี่อุปกรณ์ปล่อยสัญญาณ ห้าจี อย่าง HUAWEI ซี พี อี ห้าจี Pro นะครับ เชื่อหรือไม่ว่าอุปกรณ์ทั้งหมดนี้นะครับ สามารถทำงานร่วมกันได้อย่างไร้รอยต่อเลย ตามคอนเซปต์ของ หนึ่งบวกแปดบวก N นะครับ หรือว่า หนึ่ง plus แปด plus N นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่าแต่ละอย่างทำงานร่วมกันได้อย่างไรแล้วก็ไร้รอยต่อแบบไหนนะครับ อันนี้คือ พี สี่สิบ Pro Plus นะครับ อันนี้คือมือถือผมเองนะ เราเอามาสามารถใช้งานร่วมกับอุปกรณ์พวกนี้ได้เลยนะครับ อย่างแรกเลยก็คือตัว Huawei MateBook เครื่องนี้นะครับ เราสามารถ โยนภาพจากหน้าจอขึ้นไปเป็นการ Mirror ขึ้นไปเลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปเซตอะไรเลย แค่เอามือถือเนี่ยเปิด HUAWEI ใช้แล้วก็แตะลงไปที่ช่องตรงนี้นะครับ แบบนี้ นี่นะครับ แล้วเราก็ไปกด ยืนยัน แค่นี้นะครับ สมาร์ทโฟนของผมก็สามารถ cast จอขึ้นไป บน Huawei MateBook เครื่องนี้ได้แล้วนะครับ มันสามารถทำได้หลายอย่างเลย รวมถึงการถ่ายโอนไฟล์นะครับ เราไม่จำเป็นต้องไปโอ้โหเสียบสายให้มันเสียเวลาแล้วนะครับ เราแค่เข้าไปที่รูปภาพแล้วเราก็เลือกเลยนะครับ เนี่ยนะครับ เลือกภาพแบบนี้จับโยนเข้ามาทำได้เลยนะครับ นี่ได้ละ เรียบร้อยนะครับ ภาพจาก screen capture หน้าจอ ก็มาโผล่ บนคอมพิวเตอร์เครื่องนี้เรียบร้อยนะครับแม้ว่าเราไม่ได้เสียบสายเลยแม้แต่น้อยอ่ารวมถึงสามารถไปทำอย่างอื่นได้ด้วยนะครับ อย่างเช่น สมมุติว่าเราต้องการที่จะเล่นเกมนะครับ แต่ว่าจอมือถือมันเล็กเกินไป ผมสามารถเล่น Free Fire ที่โหลดจากตัว App Gallery เนี่ยนะครับ บนคอมพิวเตอร์ได้เลยเห็นไหมการ sync ภาพการสัญญาณภาพค่อนข้างนิ่งมากนะครับ นอกจากสมาร์ทโฟนกับคอมพิวเตอร์แล้วนะครับ สมาร์ทโฟนกับแท็บเล็ตอย่าง MatePad Pro เครื่องนี้ก็สามารถใช้ วิธีการเดียวกันได้เช่นเดียวกันนะครับ จะเห็นว่าบริเวณคีย์บอร์ดของเขาเนี่ยจะมีสัญลักษณ์ HUAWEI Share อยู่นะครับ แล้วก็เอามือถือเนี่ยแปะลงไปเลยแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นการ Connect ภาพนะครับ คือเป็นการโยนภาพจากสมาร์ทโฟนเข้าไปในแท็บเล็ตได้ทันทีนะครับ นอกจากนี้นะครับเรายังสามารถใช้ตัวกล้องของ MatePad Pro ในการวิดีโอคอลได้ด้วยในกรณีที่สมมุติว่าเราวิดีโอคอลมาจากข้างนอกใช่ไหมครับ โดยตัว Huawei Mi Time เนี่ย กดวิดีโอคอลมาจากข้างนอก แล้วกลับมาถึงบ้านไม่อยากจะถือมือถือนะครับ มีแท็บเล็ตอยู่ แปะลงไปแล้วก็ใช้กล้องของตัวแท็บเล็ตในการวิดีโอคอลก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งความสะดวก แล้วก็เป็นการทำงานได้อย่างไร้รอยต่อเลยทีเดียว ไม่เพียงแต่การเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนกับพวกแท็บเล็ตหรือว่าโน้ตบุ๊กนะครับ ยังเป็นการเชื่อมต่ออุปกรณ์อีกอย่างหนึ่งที่อยู่ใน ใน แปด ของเขาเนี่ยก็คือหูฟังเนี่ยเป็นหนึ่งในนั้นนะครับ จะเห็นว่า FreeBuds สามอันนี้นะแค่เปิดฝามานะครับ แล้วก็มีอุปกรณ์ HUAWEI อยู่ข้างๆเนี่ย สามารถเลือกได้เลยนะครับ ว่าจะเชื่อมต่อกับตัวไหนบ้าง interface การเชื่อมต่อก็ง่าย เปิดมาปุ๊บขึ้นปั๊บกด Connect นี่คือก็เชื่อมต่อกันแล้วนะครับ รวมถึง นาฬิกาอย่าง Watch จี ที ตัวนี้นะครับ มันไม่ มันด้วยความที่ตัวนี้นะครับมีความจุในตัวเครื่อง เวลาที่เราไปออกกำลังกายอาจจะไม่ได้อยากจะต้องการพกทั้งสมาร์ทโฟน ทั้งนาฬิกา ทั้งหูฟังไปนะเราสามารถเอาเพลงนะครับใส่ไปใน Watch จี ที สอง ตัวนี้นะครับ แล้วก็ให้เขาเชื่อมต่อกับตัวหูฟัง เวลาออกกำลังกายเราก็พกไปแค่ สอง อย่างนี้ก็พอแล้วนะครับ ก็ทำให้ชีวิตสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น ไม่ต้องพกมือถือให้มันหนัก เวลาวิ่งก็จะรู้ดีเนาะพกมือถือไปด้วยมันก็จะตีไปตีมาในกางเกงนะครับ อาจจะไม่สะดวกเท่าไหร่ หลังจากที่เรามี One นะครับก็คือสมาร์ทโฟนหรือว่าตัวผู้ใช้เองไปแล้วนะครับ Plus กับ eight คืออุปกรณ์รอบๆตัวของเขานะครับ ให้มันทำงานร่วมกันได้อย่างไร้รอยต่อแล้ว N ก็คือเรื่องของ ไอ โอ ที นะครับ ตัวนี้ก็เป็น หนึ่งในอุปกรณ์ปล่อยสัญญาณ ห้าจี ที่ HUAWEI นำเข้ามานะครับ คือตัวนี้ ห้าจี ซี พี อี Pro ก็เอาซิม ห้าจี นะครับ ใส่เข้าไปตรงนี้กระจายสัญญาณได้ค่อนข้างแรงเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าเป็นการเชื่อมต่อผ่าน ห้าจี นั่นเองนะครับ ก็จะเห็นว่าสมาร์ทโฟนรวมถึงอุปกรณ์อื่นของทาง HUAWEI ว่าจะเป็น gadget เป็นแล็ปท็อป เป็นแท็บเล็ตพวกนี้นะครับ สามารถทำงานร่วมกันได้อย่างไร้รอยต่อเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในวิสัยทัศน์ขององค์กรอย่าง HUAWEI ที่ต้องการจะสร้างชีวิต เอ ไอ ไร้รอยต่อหรือว่า เอ ไอ Seamless Life นะครับ โดยผ่านผลิตภัณฑ์ก็คือ One Plus eight Plus N นะครับ แล้วก็สรุปอีกทีนึงนะครับ One plus eight plus N คืออะไรนะครับ One เนี่ยหมายถึงสมาร์ทโฟนหรืออุปกรณ์หลักที่ใช้ในการเชื่อมต่อและควบคุมการทำงานของสมาร์ทดีไวซ์อื่นๆ อันนี้เป็นตัวแทนของตัว User หรือว่าตัวผู้ใช้เองนะครับ ตามมาด้วย eight หรือว่า แปด ก็คือเป็นสมาร์ทดีไวซ์อื่นๆ อีก แปด อย่างที่จะมาเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟน เพื่อยกระดับการใช้งานสมาร์ทโฟน และการทำงานบน device อื่นๆนะครับให้มีความสอดคล้องตอบโจทย์ความต้องการที่หลากหลายในชีวิตประจำวันของผู้ใช้ได้เป็นอย่างดีนะครับ โดย แปด อย่างที่ว่านี้นะครับประกอบไปด้วยแล็ปท็อปนะครับแท็บเล็ตสมาร์ทวอชหูฟังไร้สาย แว่นตา ทีวีหรือหน้าจอนะครับลำโพง แล้วก็รถยนต์นะครับ อย่างสุดท้ายก็คือ N อันนี้เป็นหัวใจหลักหนึ่งเลยนะครับของ เอ ไอ Seamless Life นะครับ N เนี่ยหมายถึงอินเทอร์เน็ตในทุกสรรพสิ่งหรือว่า ไอ โอ ที นั่นเองนะครับ การที่อุปกรณ์ต่างๆเนี่ยสามารถเชื่อมต่อแล้วก็สร้างเครือข่ายรวมถึงระบบ Ecosystem ให้สมบูรณ์เนี่ยเพื่อมอบการทำงานที่ลื่นไหลเต็มประสิทธิภาพ และให้ชีวิต เอ ไอ ไร้รอยต่อเกิดขึ้นได้อย่างเป็นรูปธรรมนั่นเองนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจอยากจะยกระดับประสิทธิภาพการทำงานหรือไลฟ์สไตล์ในประจำวันนะครับเพื่อให้การเชื่อมต่อระหว่างอุปกรณ์และอุปกรณ์เนี่ยมันไร้รอยต่อแบบ เอ ไอ Seamless Life นะครับตอนนี้ HUAWEI ก็มีโปรโมชั่นผลิตภัณฑ์ครบชุดเลยทั้งสมาร์ทโฟน ทั้งแท็บเล็ต ทั้งสมาร์ทแกดเจิตนะครับ อย่างสมาร์ทโฟนรุ่นเรือธงนะครับ ในซีรีส์เรือธงไม่ว่าจะเป็น Huawei Mate สามสิบ Series หรือว่า Huawei พี สี่สิบ Series นะครับ ซื้อตอนนี้จะแถมฟรีเป็น Huawei FreeBuds สาม มูลค่า สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ส่วนพวกแท็บเล็ตตัว Pro อย่าง Huawei MatePad Pro ตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นนะครับ ซื้อตัวเครื่อง Huawei MatePad Pro ทั้งตัว สี่จี หรือว่าตัว Wi-Fi นะครับ จะแถมไปเลย Huawei M Pencil แล้วก็ตัว MatePad Pro Flip Cover ฟรีไปเลยเช่นเดียวกันนะครับ รวมถึงอุปกรณ์อื่นๆนะครับ ที่เป็นพวก Smart Gadget ต่างๆ มีส่วนลดสูงสุดถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และที่สำคัญคือยังสามารถผ่อนชำระได้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานสูงสุด ยี่สิบสี่ เดือนนะครับสำหรับบัตรเครดิตและผลิตภัณฑ์ที่ร่วมรายการณ Huawei Experience Store ตั้งแต่วันนี้นะครับไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ โดยโปรโมชั่นดังกล่าวเนี่ยนะครับเป็นหนึ่งในแคมเปญ Together สองพันยี่สิบ นะครับที่ต้องการสนับสนุนให้ผู้บริโภคทั่วไปและแฟนๆของ HUAWEI เนี่ยได้มีโอกาสใช้งานอุปกรณ์ที่หลากหลายนะครับแล้วก็เชื่อมต่อการทำงานได้อย่างไร้รอยต่อขึ้นนั่นเองนะครับ